ครับต่อไปนี้จะเป็นการปฏิบัติขลุ่ยเพียงออครับของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ครับของคุณครูชาญชัยครับ พร้อมนะครับ3 2เริ่ม1 2 3เคาะ1 2 3ซอนมี ระวังเรมี ซอนโด1 2 3 4อีกรอบหนึ่งครับ ซอน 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 ซอนมี เรมี ซอนโด เก่งมากไหนใครทำไม่ได้ครับมีไหมไม่มีนะครับอันนี้บรรทัดที่1นะครับเป็นการ สอนนะครับแล้วก็ทดสอบไปในตัวบรรทัดที่1นะครับลองเช็คหน่อยลองเช็คตัวมีทำยังไงครับดูตัวโน้ตตัวมีทำไงครับ ไม่ต้องเป่าครับ ดูวิธีการปฏิบัติตัวมีของเรา ไหนดูซิ ดูตัวมีครับ โชว์ครับไม่ต้องโชว์ครับมาครูเห็นครูมองเห็นครับ ดูซิ มีครับตัวมีนะครับตัวมีนะ ไปเจอท่านที่เมื่อกี้ไพเราะแล้วล่ะขอลดไดนามิกให้มันเบาอีกนิดนึง เพิ่มความนุ่มนวลของบทเพลงนิดนึงนะครับนะระวังเรื่องของจังหวะให้ดีนะครับ ขออีกเที่ยวหนึ่งขออีกเที่ยวหนึ่ง เรานะ3 2เริ่ม1 2 3 4 1 2 3 ซอน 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 ซอนมี เลมี ซอนโด โอเค นะต่อไปมาดูตัวโน้ตตัวต่อไปซอนทำยังไงดูมือครับ รู้นะรู้หรือยัง รู้แล้วนะอันนี้รู้แล้วนะครับตัวถัดไปนะ มีรู้หรือยัง รู้แล้วนะจำให้ขึ้นใจเลรู้หรือยัง รู้แล้ว มีรู้แล้วต่อไปโดนะครับโดเป็นโดต่ำนะรอบนี้ ยากนิดหนึ่งนะ
ปิดหมดเลย
นี่เป็นโดสูง เล่นเสียงสูงเลยเพราะ เรต่ำด้วย เรนั่นแหละเรที่เธอเป่านั่นแหละอ่ะโดต่ำปิดให้หมดใช่ไหมครับปิดทุกรูเลยคือโดต่ำเรก็เปิดนิ้วรู้แล้วเสียงเดียวกันเลยเสียงเดียวกันเลยนะ อ่ะลองดูอันที่สองนะ สาม ลองนะลองนะใจเย็นนะอย่าตื่นเต้น อย่าตื่นเต้นเด็ดขาดครับพอตื่นเต้นมันจะไปก่อนจังหวะหรือว่าจะไปหลังจังหวะแล้วทีนี้ดังนั้นมีสติ3 4 1 2 3 4 1 2มี เล มีระวังโด เล เอาแค่นี้ก่อนนี่ก่อนอีกครั้งหนึ่งอีกเกือบดีแล้วล่ะ
ไปดอไม่ทัน
ไปดอไม่ทัน
ไม่ใช่พูดผิด
โดอย่าพูดอย่างนั้นดิ อย่าโดอย่างนั้นดิพูดให้มันดีๆดิ ไม่ใช่ภาษาไทยอันนี้ภาษาดนตรีโดนะ อย่าออกเสียงผิดนะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างอื่นไป พร้อม3 4 1 2 3 4 2มี เล มีโด เล อ่ะวรรคต่อไปเลยได้แล้วล่ะต่อไปเตรียมโดสูงนะ3 4 1 2โดลาเอ้าลาทำยังไงดูลาลาก่อนลา ลาทำยังไง นั่นแหละสามรูลาสามรู โป้งชี้กลางกลายเป็นลา โป้งชี้กลางกลายเป็นลานะโดลานะระวังนะโดลานะ
เขาบอกโป้งชี้กลาง
อ่ะ พร้อม
ปิดสามรูเลย
3 4 1 2โด ลา อีกครั้งหนึ่งท่องนี้ก่อน3 4 1 2โด ลา1 2โด ลา1 2 1 2 1 2ต่อไปอันนี้ง่ายๆแล้ว3 4ยังจังหวะแรกยังนะ3 4โดโด โด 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 เอาต่อกันเอามารวมกัน3 2เริ่ม1 2โด ลา โด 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 ซอนลา ซอนรู้แล้วซอนอ่ะซอนลานี้ อันนี้นะห้องนี้นะซอนลานะรู้แล้วเมื่อกี้สอนแล้ว3 4 1 2ซอนลา1 2ซอนลา1 2หยุดแล้วก็โด สั้นๆโดสั้นๆซอนลาโดสั้นๆนะ อ่ะ ต่อกัน1 2 3 4 one two ไป1 2โดลา โดโดโด1 2ซอนลา1โด อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง3 4 1 2โดลา โดโดโด ซอนลาโด ไม่ยากอ่ะรวมกันดิรวมกันดิ รวมกันดิรวมกันดิ รวมสิอ่ะพร้อม
นี่ว่าทำไมโดต่ำไม่ทันครู
one อะไรนะคะ
ทำไมโดต่ำไม่ทัน
เดี๋ยวก็ทัน
โดต่ำ
เรมีโดทันอยู่แล้วนะโดทันอยู่แล้ว ใจเย็นๆขอรอบนี้รอบดีๆกันแล้วกัน พร้อม3 2เริ่ม1 2 3เคาะ1ซอนมี เล มี ซอเล เอาโทษทีกูซอนผิดกูซอนผิด เอาใหม่นะ3 4 1 2 3 4ซอนมี เลมีโด เล ระวัง โด ลาโดโดโด ซอนลาโด ต่อไปลองเป่าเองดูสิครูไม่ท่องโน้ตนะครูไม่ท่องโน้ตนะรอบนี้ ตา ดูตัวโน้ตขาเคาะจังหวะปาก เป่า มือ กดตัวโน้ตสมอง เอามาคิดรวมกันให้หมด เอามาวิเคราะห์ให้มันเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ดังนั้นหลายอย่างเลยนะหลายประสาทเลยนะมารวมกันนะอ่ะพร้อม ทำเอง one two ไป1 2 3เคาะ โอเค เก่งมากครับ